สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Just Like Magic 111 หวังว่าข้อความเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่เข้ามาพบเจอนะคะ แต่ถ้าอันไหนฟังแล้วรู้สึกไม่ดีก็ให้ทิ้งมันไปนะคะ อย่าเก็บมาใส่ใจ ขอให้เวทมนต์รายล้อมอยู่รอบตัวของทุกๆคนนะคะ วันนี้เรามาดูกันว่า Angel Message ข้อความจากเทวดานางฟ้ามีอะไรที่อยากจะบอกกับเราบ้างนะคะ ว้าว The Sun สามดาบ Empress ช่วงนี้เราอาจจะกำลังรู้สึกสดใสร่าเริง อยากที่จะทำอะไรหรือเปล่า อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าอะไรที่มันเข้ามาแล้วเรารู้สึกไม่ดี รู้สึกขัดใจ รู้สึกเจ็บปวดใจก็อย่าไปใส่ใจมันค่ะ เพราะว่าเรามีพร้อม เรามีดีของเราอยู่แล้ว เราเพียบพร้อมของเราอยู่แล้ว เราสามารถทำสิ่งนี้ได้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากจะทำ แต่ว่าอาจจะมีเสียงรอบข้างหรืออะไรบอกว่าเราทำไม่ได้หรือไม่ดี ก็ให้เชื่อใจตัวเองค่ะ ถ้าเรารู้สึกดีกับมันทำแล้วสนุกหรือว่าทำแล้วเรารู้สึกอุดมสมบูรณ์กับมันก็ให้เราทำสิ่งนั้นไปนะคะ เพราะว่าผลลัพธ์มันจะออกมาดีมากเลยนะ อะไรที่เป็นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆรู้สึกกวนใจเรานิดๆหน่อยๆก็อย่าไปสนใจมันเลยค่ะ คิดถึงผลลัพธ์ที่ดีๆที่จะตามมาดีกว่านะคะ Make a choice เลือกเส้นทางนี้คุณสามารถเลือกเส้นทางนี้ได้ด้วยตัวของคุณเอง เวลาคุณไปยังเป้าหมายหรือจุดหมายคุณก็ไปของเราเอง เราไปด้วยตัวของเราเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นให้เชื่อมั่นในตัวเองค่ะ ถ้าเราแฮปปี้มีความสุขเราทำมันแล้ว เรารู้สึกสดใสร่าเริง รู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่าที่จะทำมันก็ให้ลงมือทำได้เลยนะคะ Just trust ก็แค่เชื่อว่าเราทำได้นะคะ แล้วเราจะประสบความสำเร็จแน่นอน อะไรที่มากวนใจเราเล็กๆน้อยๆก็อย่าไปใส่ใจมันมากเลยค่ะ ปล่อยมันทิ้งไปนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย